แสดงว่าคืนที่แล้วเนี่ย
เก่ง
เราไปมองหน้า
ฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่มา ตัดภาพไปแล้วเดี๋ยวไปเจอ
ตัดท้ายก่อนครับ
EP ครับผมไป
เออ
สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับ EP 5 ของ Forgotten at Fredbear นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันต่อนะครับผม
ในคืนที่ 5
ทีนี้เนี่ยไม่มีคนโทรมานะ แต่ว่าต้องรับมือเหมือนเดิมแต่น่าจะ aggressive สุดๆตายไปแล้วครับโอ้โหเมื่อคืนก็เหลือแค่คนเดียวนะเหลือแค่โจอะไรไม่รู้สักอย่างสักโจนึงอะอันดับแรกนะครับก็ขออนุญาตขายเจอร์ซี่ก่อนเลยนะครับไปซื้อได้นะครับ990นะใส่โค้ดปูน 254ลดทันที100
แสดงว่าโจน่าจะตายห่า เออ เสื้ออะไรวะ
บาทครับผม จัดไป
เสื้ออาทูเรคคอร์ด
มาแล้วครับพับเพจที่เราคุยกับเขาเมื่อ episode ที่แล้วนะครับผมอาจจะใส่ชุดเดิมนะพอดีผมมีเสื้อตัวนี้เลย
มีหลายตัว
<laughs> เอ้ย
สุดคือเราได้คุยกับไอ้นี่แล้วไง คุยกับป้าเพจแล้ว
ใช่
มันจะมีเกี่ยวพันกับการเก็บเด็กไว้ใน basement
มันให้กุญแจเรามานะผมว่าจบตอนตี
เออ
3นี้เราน่าจะได้ไป basement ของที่นี่นะ แต่ตอนนี้มาใกล้มาก มันน่าจะใกล้มา
เหมือนเฮนรี่จะพาเด็กไปหลบที่ basement มั้งแล้วก็บอกว่าจะพยายามซ่อมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าก็ไม่กลับมาสุดท้ายกัปตันก็มาเจอแทน
เออเนาะ เออ คือซ่อมอะซ่อมเลยอะ
ถือว่าความจำดีครับยังจำในเรื่องได้
ไม่รู้แปลมั่วเปล่า
ปั๊บ
ชัวร์เหมือนกัน
อ้าวตาย
เผลอขยับครับตอนแรกเมื่อกี้สปริงบอนนี่มา ก็คือไทม์ไลน์เดินเป็นเฟสแบร์มาก่อนนะเอ้ยเป็นบอลลูนบอยมาก่อน แล้วค่อยเฟสแบร์ ถ้ามันเหมือนเดิมนะทุกคนครับคืนหน้าผมว่าเราน่าได้รู้ความจริงนะหลังจากที่เราได้ลงไปใน basement ขำแล้ว
You hide this man bro
เดินไปไหนไม่รู้อะตอนเนี้ยแต่มันหัวเราะแล้ว
วันละ
นี่ไงเดินมานี่ครับอยู่กับเพื่อนเขา อันนี้ก็เดินเหมือนกัน กลับมาซะ เสียงอะไรเสียงบอลลูนบอยเหรอ นี่ครับเหมือนเดิมเลย ไอเด็ก 12 นาฬิกาครับ เดินแล้ว
ไปเลยครับ
ประตูครับ กลับมาที่เดิมครับเปิดประตูต่อครับดูเฟสแบร์ เฟสแบร์อยู่ไหนไม่รู้
เออเป็นเกมที่
นี่หรือเปล่า นี่มันพาร์ทคือ
ทำไมเกมมันดูทำได้ดีจังวะทำได้ดีแบบเกรดพอแบบความคาดหวังระดับปนภัสอะ
ผมว่าดีนะเอาจริง ผมรู้สึกว่าเกมนี้ดีนะเพราะว่า
เออ
มันมี job แต่ละคืนนะระหว่างคืนหลากหลายเลยนะครับทุกคนใครมา
เออ เออ
ไม่ทัน
แม่นจังครับ
ไม่คืบหน้า
เฮ้ยผมต้องผ่านดิเกมมันไม่มีอะไรยากนะผมรู้สึกว่าไอ้ฟนาฟอันนั้นยากกว่า รีอะไรอะ
นะผมจริงนะ
reanimate ไอ้สมจริงแมนอะมันมีเพลงอะไรด้วยอะเหมือน
ตุ๊กตาดูแบบเท่มากเลยอะ
มันสุนทรียศมากเลยตอนนั้น
เฮ้ยไปแล้วจะดึงเขากลับมา
มีใครเดินอยู่ไหนบ้างอะ เดี๋ยวบริวารจะมาละ
อ้วนไปไหนวะ เยส ถือว่ารู้ทัน เออประมาณนั้น
หัวเราะแล้ว เดี๋ยวถ้ามันมาผมจะนิ่งๆเลยแหละ
อุ้ยมองหน้า <chuckles> ตลกชิบหายหน้าตา
เมื่อกี้ขยับนิดเดียวคือมันเอาเลยอะ แล้วบอนนี่เนี่ยกดยากจริงๆ ตัวฟ็อกซี่น่าจะรับมือง่ายสุดแล้วมั้งฟ็อกซี่กับบอนนี่
พยายามล่อ footage มันเป็นไอเนี่ย mechanic ของภาคสี่อะฟ็อกซี่เนี่ย
เออเป็นโรคอะไรไม่รู้
แต่ย้ำง่ายกว่า แล้วถ้าเรากดบอนนี่อยู่ตอนที่เฟสแบร์มันมาทำไง
นี่ไง
จะตาย
นี่ไงครับ
หน้าเลย
เอ้ยก็อยู่นิ่งแล้วไง เฮ้ยมันรับมือไงอ่ะคืนที่แล้วก็รับมือมันครั้งเดียวไงเลยไม่รู้ว่าต้องจ้องไงอ่ะ ผ่านมาได้ไงไม่รู้คืนที่แล้วอ่ะ แต่ผมว่าก็ทำเหมือนเดิมนะ ออกเดินทางนะครับมาเลเน็ตของเรา บอลบอยจะมาแล้ว นี่เก่งไปแล้วทุกคน อยู่นี่ครับเฟสแบร์นะ ฟ็อกซี่มาแล้ว อันนี้เดินครับ กลับมาครับกำลังเปิดประตูต่อนี่ไง <laughs> เฟสแบร์อยู่ที่นี่นะ เสียงอะไรอะ กลับมาครับ เฟสแบร์ใกล้มาแล้ว
อาจจะมีโอกาส ได้เห็นท่อสี่ทาง
มาครับผมอยู่นี่นะ
อะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
ทำไมถึงไม่รอดอะ
ต้องเอาเมาส์ไปเล็งเหรอถึงจะจ้องเงี้ยเหรอ
เออเป็นไปได้
เมาส์ไปเล็งก็ได้กลัวขยับเมาส์แล้วมันหาว่าขยับอะเด็แบบว่าเขาห้ามขยับไง
ถ้าถึง100,000ไลค์จะมีภาคต่อ
โอเค
<laughs> ช่วยกดครับ
โห
ช่วยกัน
มองหน้าอ่ะ โอเคแล้วตาเมาส์เล็งครับทุกคน
เอ้ย
คือเรามุมได้นิดนึงอ่ะ
แสดงว่าคืนที่แล้วเนี่ย
เก่ง
เราไปมองหน้ามันพอดี
ฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่มา
อย่างครับ
ใจเย็นดิอย่ากรี๊ดดิครับ
ไม่ใช่ครับ
ถ้าคุณกรี๊ดคุณจะไม่มีสมาธินะตอนนี้ตี 1แล้ว อีก2 ชั่วโมงเท่านั้น
โหทำไมคืนนี้มันผ่านไปนานเหลือเกิน ไม่รู้ว่าได้ สูบเด็กเนี่ย เรามานั่งไขปริศนากันดีกว่า
มันขำไปแล้ว
อุ้ยมันมายืนแล้ว
นะครับ ตรงอาเคนะ
หน้าตาเหมือนแบบ คนแก่โรคจิตแต่เสียงแม่งแบบเสียงไวฟูจัดเลย <laughs> คุณ หน้าคนที่เหี้ย
มันขำแบบ
ขำบ้าจัดจริงๆนะอุ้ย
<laughs> เหลือ1 ชั่วโมง ไปที่ชิปต่อไป
ทันไหม
ฮะ
ไม่ทัน
You let her die นะ I won't let you forget that.
ชอบเลยมันดูเป็นเกมที่มันดูมีปริศนาได้แบบไม่ได้บอกมาตรงๆอ่ะ
มองนะเมาตรงนะทุกคน
ไปดิ เออ
อุ้ยกดเขียวนะแม่ คลีนคลีน
Clean clean เลยครับ Mister Clean ไป add เพื่อนได้นะใน Roblox อ่ะ
แจกขยันแจกวาร์ปเลย
ไม่รู้ นึกไม่ออก แต่ว่าเรายังไม่ได้เจอครึ่งหนึ่งของชีวิต
โอ้เกือบ ไปโดนอีกสี
ครึ่งชีวิตนะ
ครึ่งหนึ่งของชีวิตเนี่ย8 วันเนี่ย
อืม
<laughs> สารเนี่ยมันหายไปครึ่งหนึ่ง ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
ซึ่งวันนี้กับไอ้นี่รับมือไปแล้วนะ ก็น่าจะอีกนานอยู่กว่าจะมา ผมดูแค่2กล้องนี้พอนะเกมนี้
เหี้ยแม่งเกมอะไรแม่งดีนะ ไม่มีอะไรให้ด่า
แต่ว่าสปริงบอนนี่จะมาละ นี่เดินครับไปปั่นต่อ อันนี้ปิดก่อนแล้วก็ปั่น โอเคกลับมาเปิดต่อบอลลูนบอยมา ขำอีกแล้ว นี่ครับอีก10 วิขอร้องอย่าตายเถอะ ทุกคนครับเรากำลังได้รู้ความจริงแล้ว ครับอีก2 วิไปรู้ความจริง Let's go man ไปดูที่ basement กันนะครับ
GAM
ขอบคุณครับที่กด sound effect ให้ เราได้กุญแจมานะครับจากคืนที่แล้ว แต่เรามีชิปอะไรที่ต้องไปทำใต้ดินด้วยเหรอ
เราจะทำ ต่อไป
Hold left click to skip cutscene อ้าว เอ้ย มือ โอ้ถ้าถือกุญแจนะครับ
These machines were meant to be the future, William.
ดีเลยแหละ
วิลเลียม
The start of something new.
จุดเริ่มต้นของบางอย่างอุ้ย ห้องภาค2เหรอ
Freddy Fazbear's Pizza. A place where children could laugh again.
หรือ โต๊ะวิลเลียมไม่ใช่
A place where you and I could have built something good.
น่า โต๊ะ
ถ้าเสียงเฮนรี่มันนี่เฮ้ย เดี๋ยวรับมือต่อเลยเหรอ?
อืม